สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมแจ็คเชิญยิ้มครับมาทักทายท่านผู้ชมแต่เช้าหน่อยนะครับ 5:30แล้วตอนนี้ท่านผู้ชมครับ ผมเนี่ยวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั่นเองครับ พามาชมทะเลหมอกที่สวยงามครับของภูลวงตานั่นเองนะฮะเป็นอีกหนึ่งเส้นทาง Dream Destination ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั่นเองครับ ใครจะแนะนำเราได้บ้างวันนี้ พี่ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
สุริยาแตงชำนะครับ
มาแต่เช้าขนาดนี้เพื่อที่จะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะมาชมทะเลหมอกพี่ทำไมต้องเช้าขนาดนี้ครับพี่
ว่าเดี๋ยวช่วงสายนี้จะไม่มีทะเลหมอกให้ชมนะครับ
นอกจากทะเลหมอกแล้วเนี่ยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนที่น่าสนใจอีกพี่
งั้นคุณแจ็คเชิญด้านนี้ดีกว่าครับข้างในครับจะเห็นภาพดีกว่าครับ
มันอะไรกันบ้างเนี่ยพี่
ครับก็ตอนนี้ก็เราจะอยู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่เขาพะเนินทุ่ง ก่อนจะถึงเขาพะเนินทุ่งเราต้องผ่านที่บ้านกลางก่อนนะครับ
บ้านกลาง
บ้านกลางคือบริเวณนี้นะครับบ้านกลางนี่ก็จะเป็นที่ดูผีเสื้อแล้วก็ที่ดูนกนะครับครับที่ตรงนี้จุดชมวิวเขาพะเนินทุ่งนะครับทะเลหมอก
ตั้ง ครับ ครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องนั่งเราขึ้นไปอีกประมาณ
50 กิโลครับ
50 กิโลท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เวลากำลังกระชั้นชิดแล้วนะผมว่าไปเลยดีกว่าครับ
ครับ
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นอุทยานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ยังคงความสมบูรณ์ของธรรมชาติอย่างครบถ้วน บนพื้นที่กว่า 1,800,000 ไร่ ประกอบด้วยเทือกเขาสลับซับซ้อนที่มีสภาพเป็นป่าดิบชื้นและป่าต้นน้ำ เป็นถิ่นอาศัยของสัตว์ป่านานาพันธุ์ และด้วยความสวยงามของธรรมชาติและอากาศที่เย็นสบายทำให้นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาพักผ่อนตลอดทั้งปีเลยครับ โอ้ยสุดยอดเลยพี่เส้นทางเดี๋ยวต้องไปทางไหนฮะ
ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดีครับ ด้านนี้ครับ
นู่นนะฮะโอเคกันนั่นเลยครับ นี่ขนาดท่านผู้ชมครับพี่ก็บอกว่ามาน้อยนะฮะทะเลหมอกนะครับปกติแล้วถ้าเกิดว่ามันมาเต็มๆเนี่ยมันขนาดไหนพี่
ครับ จะปกคลุมไปทั่วเลยนะครับแล้วก็จะเห็นยอดเขาเป็นเกาะเหมือนทะเลครับ
เวลาของการชมทะเลหมอกเนี่ยฮะ ประมาณสักกี่โมงดีฮะถึงจะแบบว่าเต็มที่ของเขาเลย
ช่วงเช้า7 โมงถึง3 โมงครึ่งประมาณนั้นนะครับ
โอ
ถึง4 โมงแล้วแต่ส้ภาพอากาศครับถ้ามีลมแรงก็ จะฟุ้งกระจาย
จะฟุ้งกระจายหน่อยนะครับ
ครับ ครับแล้วที่นี่ของเรานี่จะมีทุกวันนะครับทะเลหมอกจะมีทุกวันครับ
ทุกวัน สมกับเป็นเส้นทางในฝันนะฮะ Dream Destination นั่นเองครับกับที่นี่ครับทะเลหมอกภูลวงตาครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดแล้ว ตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนั่นเองนะครับนั่นก็คือ
ครับ ครับ บ้านกลางแคมป์ครับ
บ้านกลางแคมป์นั่นเองนะฮะโอ้เป็นไงบ้างพี่ที่นี่
ครับ สำหรับบ้านกลางแคมป์นี่ก็จะมีจุดที่น่าสนใจก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับแล้วก็
ครับพี่ ฮะ ครับ
ดูนก แล้วก็ดูผีเสื้อ
ครับผมเพียบเลยเนี่ย
ครับ ครับส่วนผีเสื้อนี่ถ้าจะเยอะจริงๆก็ต้องช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภา
อะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำเวลาที่มาเขาเรียกว่าเที่ยวอุทยานแห่งชาติที่นี่ครับพี่
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวนะครับก็
ครับ
ศึกษาก่อนจะเข้ามาเที่ยวแล้วก็
ครับพี่
การดูนกหรือว่าการดูผีเสื้อเนี่ยควร
ครับ
ทำตามกฎของที่ว่าเจ้าหน้าที่กำหนดไว้ให้
ครับ ใช่โอเคนะฮะขอบคุณพี่มากนะครับที่วันนี้
ครับ ครับสวัสดีครับ
พาพวกเรามาเที่ยวนะฮะอุทยานแห่งชาติที่นี่นะครับผมอุ้ยสวยมากเลยครับ